คุณสมชายทำไปไม่ได้หวังผลอะไร แต่สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันตอบกลับมาเพราะฉะนั้นคำว่าเทวดาที่คุณสมชายตั้งที่ช่วยเหลือให้อาหารซาลาเปาข้าวเหนียวใช่ไหม
ครับ ครับ
อีกหนึ่งท่านสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดเทวดาองค์นี้ก็คือคุณพจน์นี่เอง
ครับผม
มีเทวดาแล้วก็มีนางฟ้าเนี่ยนะ
นางฟ้า ครับ
มาดึงเขาขึ้นไปด้วย มาถึงตรงนี้ถึงเวลาที่รายการจะปันสุขสิ่งจำเป็นนึกถึงอย่างแรกสุดคุณสมชายอยากได้อะไร
ตู้หมักขนมปังครับ
แล้วคุณสมชายที่เครื่องมือมันเป็นยังไงล่ะคุมไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ผมก็ใช้แค่ผ้าพลาสติก
อ๋อพลาสติกไปคุมเอา
คลุม ครับผม
โอ
มันก็ยัง้มี รอยโหว่รอยอะไรให้อากาศเข้ายังไม่ได้ที่เท่าไหร่ครับ
มันไม่ได้ แปลว่าถ้าเกิดจำเป็นแล้วก็ดีที่สุดก็คืออยากจะได้เครื่องมาหมัก
ครับประมาณ
ยีสต์นี่เลยนะ
ตู้หมักครับตู้หมักขนมปัง
ตู้หมักตู้มันขนาดไหนอะทำมือแต่มันสูงเลยอะไร
ประมาณนี้แหละครับเนี่ย
ตู้เท่าเรานะ
ประมาณนี้ใกล้เคียง
เท่าเรานี่เลย
ก็ไม่เคยเจอแต่ในภาพ
อ๋อไม่เคยเห็นเลย
ครับ
วันนี้ให้เห็นตัวจริงๆแล้วเขามีเพื่อนด้วยเพื่อให้ได้ทำขนมปังนะเปิดตู้คอนเทนเนอร์มาครับ ดูว่าจะหมักยังไง เห็นอะไรครับสิ่งที่เห็นคืออะไร ใหญ่ๆนั่นใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหมไปจับไปแตะไปชี้เลยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นไปเลยอนุญาตให้กอดเลย
<laughs>
เหรอเอาเปิดดู
โอ้โหสูงเลย
โอ้อย่างนี้เลยใช่ไหมเอาสูงกว่าเราอีกใช่ไหม
<laughs>
นี่คือสิ่งที่เขาต้องการนะคุณกิ่ง
ค่ะ
เป็นยังไง
สุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นคนที่รู้เรื่องการทำขนมปังบอกหน่อยสิบรรยายหน่อย
ตัวนี้มันจะ
มันจะช่วยอะไร
ควบคุมอุณหภูมิครับเพราะว่าต่างจังหวัดอากาศมันจะเย็นมากกว่ากรุงเทพ
จากนี้ก็ร้านคุณสมชายจะเป็นยังไง
สวยครับสวยแล้วก็อร่อยขึ้นครับ
ได้จากนี้นะ
ครับผม
ท่านผู้ชมนะนี่คือซีมอนนะฮะที่คุณสมชายยืนตรงนี้เขาเรียกว่าตู้หมักแป้งอันนี้15ชั้นนะสามารถควบคุมอุณหภูมินะอันนี้สำคัญที่คุณชายต้องการความชื้นแล้วก็ตั้งเวลาเป็นดิจิตอล
ครับผมสำคัญเลยครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะแป้งขึ้นรูปได้เร็วและสวยงาม
ตัวเดิมบางทีมันก็ขึ้นไม่เต็มครับ
ไม่ได้ใช่ไหม
ครับผมมันไม่ได้
หัวอกคนที่ทำขนมปังได้สูตรดีๆมาแล้วจากคุณพจน์ใช่ไหม
ครับผมทำให้รู้ว่าได้เจอเทวดาอีกองค์ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหมตู้นี้ใช่ไหม
คุณปัญญาครับ
โอ้โห นี่อะไรฮะ
อันนี้ตู้อบขนมปัง
ตู้อบมันใหญ่ขนาดนี้เลยอะใช่ไหม
ครับผม
นี่คือตู้อบมันก็ต้องจำเป็นใช่ไหมคุณกิ่ง
ครับ
ตู้อบขนมปังอันนี้ก็ควบคุมโดยไฟฟ้าใช่ไหมไม่ต้องมานั่งจูนแก๊สเกิดใช่ไหมอันนี้คุมด้วยไฟฟ้าเลยเพราะฉะนั้นแล้วแต่คุณสมชายปรับอุณหภูมิได้ง่ายประหยัดไฟสุดๆรุ่นนี้สุดยอดนะ นี่ตรงนี้ดูอะไรนี่คืออะไร เครื่องนวดแป้งทำไมมันจะใหญ่ยักษ์อะไรขนาดนี้นี่คือเครื่องนวดแป้ง30 ลิตรเลยครับจับแตะดูได้ครับโถ ผสมหมุนได้โอ้โห สุดๆเลยนะช่วยในการที่จะเกลี่ยส่วนผสมได้ดีขึ้น
เครื่องที่ผมใช้อยู่แค่5 ลิตรเอง
โอ้ นี่30 ลิตรเลยท่านผู้ชมนะบริษัทซีมอนจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่นะสำหรับลูกค้าเปิดร้านหรือเริ่มต้นก็ได้นะหรือคาเฟ่ SME ได้เลย ยังจะทำขายรถซาเล้งนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไปเรื่อยๆครับผม
ไม่ใช่เปิดร้านเบเกอรี่แล้วนะไม่แน่นะ
ใน
โอ้โห
อนาคตครับ
โอ้เอาขายของเราไปก่อนเอามาถอยมาดูสิอยากจะบอกภรรยาว่าอะไรโอ้โห
สิ่งที่เราอยากจะได้แต่ ไม่มีปัญญาซื้อเพราะว่า มันหลายตังค์ครับก็ได้แล้ว
ครอบครัวจะ
ครอบครัวก็จะ
มั่นคงขึ้นแค่ไหน
มั่นคงขึ้นแล้วก็ลูกเมียก็จะมีความสุขครับ
คุณกิ่งเห็นไม่ถึงตรงไหนไหมว่าเขาจะสะดวกขึ้นยังไงคุณกิ่งไหนบ้างอะไร
สะดวกขึ้นเยอะเลยค่ะ เพราะว่าปกติจะเอาผ้ามาคลุมค่ะ
ใช้ข้าวบางคุมแล้วก็มาทำเป็นพลาสติกมันก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ
ทายเล่นๆ3เครื่องนี้คุณว่ากี่พัน <laughs> ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะราคา 110,000 นะคะ โอ้ นี่คือเครื่องมือ ไหนไหนมานี่ส่งพลังให้หมดเอา วัตถุดิบมาด้วยแป้งสิ่งจำเป็นเป็นแป้งสาลีนะเอามานี่ให้ผมรถ
ครับ
เอาไปเลย เวลานี้ส่งพลังอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นแป้งทำขนมปังเสร็จแล้วขนมปังมันจะขึ้นนอกจากเครื่องแล้วมันก็ต้องมีอุปกรณ์อื่นใช่ไหมยีสต์ใช่ไหม
อืม
ครับ
เนยจำเป็น
ครับผมขอบคุณครับ
รับไปเลยมา
อืม
ส่งเป็นกำลังใจ คนที่ทำเป็นก็จะเห็นนะจะเห็นหมดว่าลักษณะเขาจะขึ้นยังไงต่างๆแล้วก็เป็นคนที่ทำขนมปังแล้วก็
ครับผม
มีหน้ามีไส้อะไรต่างๆใช่ไหม
ครับผม
น้ำพริกเผาอะไรนะช็อกโกแลต
พริกเผาช็อกโกแลตสตรอเบอรี่
อะไรต่างๆเหล่านี้
ครับผม
จัดไปด้วย
อ๋อ
<laughs> เอาเลย แล้วก็อย่างอื่นใช่ไหมมีหน้าอื่นใช่ไหมมันต้องมีพวกนมน้ำตาลอะไรเงี้ยใช่ไหมยกมายกมา
ใช่
เผื่อจะมีไปผสมใช่ไหมจัดให้หมด วันนี้ให้นอนนะแล้วยิ้มค้างอ้าปากหุบไม่ลงอ่ะเห็นไหมกะทิเอ่ยนะส่งพลังให้ครับนะให้หนูด้วยนะให้พลังนะให้คุณแม่หนูด้วยนะลูก
น่าจะดีด้วย เขา
เห็นอะไรอยู่ตอนนี้มันเห็นอะไรในอนาคต
เป็นอนาคตที่สดใสครับ ฝันที่มีไว้ก็จะสำเร็จเร็วๆครับ
มันจะสำเร็จเร็วๆเลยนะส่งพลังให้กับที่ภรรยาคนสำคัญนะที่ดึงเขาขึ้นมาจากโอกาสคนจะหลงผิดได้
ครับ
แต่ผิดแล้วอย่ากลับไป อ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็จะต้องขับเคลื่อนโดยการเผาไหม้ใช่ไหม <laughs> ต้องมีแก๊สใช่ไหม มันเป็นทุนนะ
<chuckles>
เอาแก๊สมา จัดให้หมดเลย เข้าใจในหัวใจเลยนี่คือบริษัท WP Energy จำกัดมหาชนนะฮะผู้จัดจำหน่าย World Gas มอบให้ไปด้วยนะฮะมอบแก๊สหุงต้มให้ใช้ฟรี1วันดีไหม5วัน10วันให้ไปทั้งปีเลยนะครับถังแก๊สทุกใบของ
ครับครับ
World Gas นี่ไฟแรงนะฮะได้รับมาตรฐานเพื่อความปลอดภัยในทุกการใช้งานนะ เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะคุณกิ่งนะเห็นมันชัดขึ้นง่ายขึ้นนะคุณสมชาย
ค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วตะกี้นี้เราโชว์ก็หยิบแล้วก็ใส่กระดาษรองแล้วก็ใส่ถุง
กระดาษรอง ถุงครับ
เอาถุงมา
<laughs>
เยอะๆด้วยไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปอะไรทั้งหมดโอ้โห มีทั้งกระดาษใช่ไหม มีทั้งถุงนะ ถ้าเราพอมีกำไรมีเงินต่างๆปรารถนายังไงสำหรับภรรยาหรือลูกๆ
ก็อยากให้ภรรยามีความสุขครอบครัวมีความสุขครับเพราะว่าก็ลำบากกันมาเยอะแล้วคือร่วมมือกันมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยแต่เขาก็ยังอยู่กับเราครับก็อยากจะมอบของขวัญให้เขา
โอ้
และลูกมีความสุขมีอนาคตที่ดีครับ
ได้ยินไหมคุณกิ่งไหม
ค่ะ
เห็นภรรยายิ้มแล้วรู้สึกยังไง
มีความสุขมีกำลังใจครับ
นะเนี่ยพลังอยู่ตรงนี้นะบ้านใครก็บ้านใครครอบครัวใครก็ครอบครัวใครนะแล้วตอนนี้บ้านที่อยู่เป็นบ้านเราไหม
เป็นบ้านผมเองครับ
บ้านอยู่
ครับ
แล้วก็นอนกันยังไง มีห้องมีเฟอร์นิเจอร์เปล่า
ก็ มีแต่บ้านกับที่นอนเฟอร์นิเจอร์ไม่มีครับ
เพราะมัน แต่ที่นอนมี
ที่นอนมีครับ
เตียงไม่มี
ไม่มีครับ
เอาแบบว่าน้องๆเด็กๆไม่เคยนอนเตียงเลยเหรอ
ไม่เคยค่ะ
เอาเตียงมาให้น้อง
<laughs>
มาปลายฝนหนูต้องนอนเตียงแล้วนี่สวยไหม สวยไหม
เขาดีใจมากเลยครับ
อ๋อเหรอทำไมล่ะ
วันนี้ คือเหมือนกับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้นอนเตียงนะครับ
โอ้เหรอ
ลูกเขามีความสุขมากเลย
ไอ้หนูออกมาถอดรองเท้ามาดูไหมลูกมา คุณพ่อ
มาลุง
เอาขึ้นเลยลูกนอนสิลูกนอนสินะโอ้โหมีความสุขใหญ่นะแล้วอันนี้ไว้ก่อนโอ้โห
เอาไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่
แล้วน้องล่ะน้องควรจะมีเตียงนอนไหมลูก ควรไหม เอาของน้องอีกเตียงหนึ่งเนาะเอาเตียงมาให้น้องมา เอาเตียงมาให้น้องปุยฝ้าย
เอาเตียงมาแล้ว
เสียงคุย
มา
เอาเสียง
โอ้โห
เสียงอีหล่ะโอ้โห
โอ้
เสียง
มาชิดเลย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 นั่นเลย
เขามีความสุขมากนะ
หนูถอดรองเท้าคุณพ่อถอดคุณพ่อถอดนะดูพี่นอนเลยเอาโอ้โห
อันนี้ของน้องเด้อ
เห็นลูกนอนมีความสุขไหมคุณแม่
มีความสุขค่ะ
แต่เรานอนยังไงก็ได้เนอะ
ค่ะ
ครับผม
หนูจ๋าอยากเห็นคุณพ่อคุณแม่มีเตียงไหม
อย่าค่ะ
อยากเหรอเตียงไหมคุณพ่อคุณแม่ให้ด้วยเอาเตียงไหมคุณพ่อคุณแม่ด้วยให้ทุกคนนอนแบบมีความสุขเอางี้ดีกว่าคุณพ่อไปจูงคุณแม่มาไปจูงคุณแม่มาคุณแม่มาหน่อยคุณแม่มาหน่อยมานั่งมานั่งมานั่งนะนี่คือครอบครัวนะต่อสู้ยากลำบากมา นี่นะคุณแม่มองแล้วเป็นไงลูกๆมีความสุข
ขอบคุณมากๆนะคะ
นะสามีจะมีความสุขที่สุดจากนี้ไปมีที่นอนอย่างเต็มที่แล้วทางด้านนี้นะทั้งเตียงและก็ที่นอนนะฮะนี่เตียงเป็นเตียงเหล็กนะจากทรัพย์สุวรรณนะครับแข็งแรงมากทนทานมีดีไซน์เขามีบริการที่จะออกแบบติดตั้งตามความต้องการของท่านทั้งหลายต้องการแบบไหนอาคารแบบไหนได้หมดเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ทำอพาร์ตเมนต์หอพักอันนี้ดีมากๆนะฮะเตียงเหล็กจากทรัพย์สุวรรณ มาทางด้านนี้ใครซักผ้าครับ
หนูค่ะ
แล้วด้วยวิธีอะไรครับมีเครื่องซักผ้าไหมใช้ได้อยู่ไหม
เครื่องซักผ้าค่ะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
มันก็
มันมีอะไรดีอยู่ที่บ้านบ้างไหมเนี่ย
สิ่งดีๆที่บ้านก็มีอยู่
ตาม
แฟนกับ
ถูกต้องอันนี้เป็นของที่สำคัญสุดๆเลย
ลูกเขาครับ
นะวันนี้จะทำให้มีความสุขมากขึ้นนะเอาเครื่องซักผ้ามานะภรรยาคนนี้จะต้องดูแลเขาด้วยเดี๋ยวเขาจะได้ไปช่วยทำขนมปังเอามาวันนี้เลยให้หนูนะลูกให้หนูนะคะ เอ๊ะอยากจะมีอะไรให้เด็กอีกดีไหมนะเนี่ย อะไรดีคะ หนูเล่นยังไงเวลาหนูเล่นที่บ้านหนูเล่นอะไรคะ
ดูแต่ทีวีค่ะ ไม่ได้เล่นอะไรอะค่ะ
ไม่ได้เล่นเลยแล้วหนูอยากเล่นไหมคะ
อยากเล่นค่ะ
เหรอแต่มันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
วันนี้เอาของเล่นมาให้เต็มบ้านมาให้หนูเยอะๆให้น้องด้วยเอามา นี่เต็มบ้านเลย เอาเลย มาเลยค่ะค่อยๆมาลูกเด้อเห็นไหมสวยไหมมี
เดี๋ยว
สวยค่ะ
เล่นปิ้งปิ้งอีกมีอะไรคะนี่บอกสิเห็นอะไรเห็นอะไรคะ
ทำอาหาร
ดินปั้นโอ้เต็มไปหมดเลยนะตุ๊กตาก็มีมอบให้หมดเลยนะนี่คือร้านเล่นง่ายๆนะเป็นของเล่นสร้างสรรค์เขาจำหน่ายของเล่นนะเครื่องเล่นรถจักรยานก็มีนะอย่างอื่นก็มีนะเด็กๆจะชอบเลยแล้วเขาก็มีส่วนลดพิเศษนะเอาอย่างนี้ท่านผู้ชมไปบอกว่ามาจากปัญญาปันสุขบอกคุณปัญญาเขาบอกว่าให้ลดราคาพิเศษจะซื้อของเล่นให้ลูกร้านเล่นง่ายๆนะจำไว้นะมอบให้หมดเลยคุณพ่อดีใจไหม
ครับผม
คุณแม่นะชื่นใจนะ
ค่ะ
แล้วก็เติบโตไปเด็กๆก็เล่นไปทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะวันนี้ปันสุข 200,000 นะครับมอบให้เลย แล้วของนี้ไม่ต้องห่วงนะไฮลักซ์รีโวดีจะขนไปให้เองเดี๋ยวดูนะฮะเรื่องราวชีวิตของครอบครัวนี้โดยเฉพาะคุณผู้ชมก็คือขนมปังนะพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ